ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูนะครับการต่อสายไฟนะครับ แบบไม่ให้ นะครับหลุดง่ายนะครับ มาดูกันเลยครับขั้นตอนแรกนะฮะก็ มีสายไฟขนาด2เส้นนี้นะฮะ แล้วเราจะต่อกันนะฮะ ก็จะต้องทำการปอกสายไฟก่อนนะครับโดยใช้ นี่ฮะ คีมปอกสายไฟนะครับ เอาปอกกันเลย นี่ครับเมื่อสายไฟที่ปอกแล้วนะครับก็ทำการหมุนเกลียวนะฮะ หมุนให้ได้ลักษณะนี้นะฮะเสร็จปุ๊บก็ขวาทับซ้ายเลยนะครับ ขวาทับซ้าย ในลักษณะนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ฮะ แล้วก็ หมุนเลยครับ หมุนเสร็จปุ๊บฝั่งนี้ก็หมุนเลยครับ นะครับ ได้ลักษณะนี้นะครับ ก็ หมุนนะครับแต่ให้ทางเนี้ยหมุนไปทางทิศทางเกลียวนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับก็หมุนไปที่ทางเกลียวนี้ครับ เสร็จปุ๊บนะฮะ มาดูกันเลยครับแข็งแรงไม่แข็งแรงฮะ นี่ฮะเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ ท่อหดท่ออะไรไปนะฮะตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นการเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับดึงไงก็ไม่หลุดนะ เว้นแต่จะกระชากแรงเท่านั้นนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ